ครับดีใจมากๆครับที่ทุกคนเห็นความสำคัญของการงานของพวกเรานะครับ ซีรีส์ของพวกเราซึ่งก็ชื่อว่า My School President นะครับแฟนผมเป็นประธานนักเรียนได้จบไปนานแล้วแต่ว่าทุกคนก็ยังให้การ support ยังให้ความรักความเมตตากับพวกเราทั้ง 9 คนที่อยู่ตรงนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่ เอ็นดูพวกเรานะครับ
ครับผม
ซีรีส์เราแบบจบไปเป็นปีแล้วอย่างเงี้ยเรามีแบบกระแสทั้งในไทยแล้วก็ทั้งต่างประเทศอย่างเงี้ยเป็นยังไงบ้างคะความรู้สึกแบบตอนนี้ก็ยังมีกระแส
ครับผมเอาเป็นว่าตอนพวกเราคาดไม่ถึงเลยเหมือนกันว่าจะได้รับความรักเยอะขนาดนี้นะครับโอ้โหมาเยอะมากเลยครับผมก็ดีใจครับผมก็ เนาะไม่คิดเหมือนกันครับว่าจะมีแฟนมีตต่างประเทศนะครับไปหลาย ๆประเทศมาแล้วก็ยังมีหลาย ๆประเทศเลยที่จะไปกันนะผมก็ฝากทุกคนติดตามนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกการ support แล้วก็การเอ็นดูของพวกเรานะครับผมพวกเราก็จะพัฒนาตัวเองต่อไปครับผม
ครับผมใช่แล้วครับ ไม่ผมตอบว่าใช่ครับผมใช่แล้วครับ
นั่นแหละครับ ใช่ใช่ใช่ครับ
จะได้เห็น ซีรีส์หรือว่าคอนเทนต์อะไรมาพวกเราทั้งเก้าคน
อ๋ออันนี้ต้องให้พี่มาร์กเลยครับ
โอ้โหยื่นไมค์ไกลเลยผมก็กะว่าจะไม่ตอบแล้วโกคุณยื่นโอ้โห ครับผมก็ซีรีส์ของพวกเรานะครับ จะมีคอนเทนต์อะไรต่อก็ต้องรอติดตามนะครับในแพลตฟอร์มทุกแพลตฟอร์มของ GMMTV เลยนะครับผมยังไงก็ผมคิดว่าน่าจะมีอยู่แล้วครับ ถ้าทุกคนติดตามพวกเรานะครับ ฝากด้วยครับ
จะมีผลงานอะไรไหม ที่เราจะได้รวมตัวกัน
เออรอแล้ว
อ่ะงั้นขอสำหรับงานของวันนี้ได้รับรางวัลเดี่ยว
อะไรนะครับ อ๋อครับก็รางวัลเดี่ยวรางวัลแรกของผมครับ เป็นรางวัลที่ทุกคนโหวตกันมาครับทั้งในไทยแล้วก็ต่างชาติเลยก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่โหวตและเชื่อมั่นในตัวผมนะครับก็จะเป็น rookie ที่ดีอย่างแน่นอนครับแล้วหวังว่าทุกคนจะเห็นการพัฒนาของผมไปเรื่อยๆนะครับทางด้านการแสดงการทำงานการร้องเพลงและการ ใช้ชีวิตครับ
ภูมิใจในตัวเองกันยังไงกันบ้างสำหรับรางวัลที่ได้มา เพราะว่าแบบว่าที่อย่างเขาบอกว่ามันเปิดโอกาสให้เด็ก
อ่าใช่ครับ
ได้ทำอะไรหลายๆอย่าง
วินนี่อ่ะวินนี่ยังไม่ได้พูดเลย
ภูมิใจไหม
ครับก็หลังจากที่ซีรีส์จบไปนะครับ ก็มีโอกาสหลาย ๆ อย่างเข้ามาไม่ว่าจะเป็นหลาย ๆ งานเลยครับ ทุกคนก็มีอีเวนต์อะไรอย่างงี้ก็อยาก
ทั้งคอนเสิร์ตทั้ง fan meet ต่างประเทศนะครับ
คอนเสิร์ตทั้ง fan meet เลยก็ดีใจครับ แล้วก็อยากขอบคุณ ทีมเบื้องหลังนั่นแหละครับ ขอบคุณที่ทำให้ซีรีส์เรื่องนี้เกิดมาได้ ขอบคุณผู้กำกับครับ ขอบคุณผู้ใหญ่หลาย ๆ คนเลยครับ
ครับผม ได้ครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ